ครับก็สวัสดีสมาชิกแฟนเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะหลายๆคนก็จะมีความสุขสืบเนื่องจากวันวาเลนไทน์นะฮะ 14 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับแต่ในขณะเดียวกันเพจของอาจารย์โน้ตติวเตอร์เนี่ยเราก็กลับมาพบกับการติวออนไลน์นะตามเวลานัดหมายเหมือนเดิมนะครับทีนี้สมมุติว่า ใครอยากจะได้เอกสารนะไม่ต้องเป็นเรื่องสมมุตินะเรื่องจริงเนี่ยใครจะเอาเอกสารทั้งภาคกและก็ภาคขอนะฮะไม่สามารถหรือไม่สะดวกมาติวอาจารย์โน้ตตามคอร์สต่างจังหวัดได้เนี่ยพวกเราสามารถที่จะลงทะเบียนติวออนไลน์ผ่านทางเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะครับแล้วพวกเราก็จะได้เข้ากลุ่มไลน์ในการรับเอกสารและข้อสอบนะครับอันนี้ลงทะเบียน300 บาทเนี่ยได้รับเอกสารทางภาคกและก็ภาคขอนะฮะได้รับเอกสารทางภาคกและก็ภาคขอเลยยกเว้นวิชาเอกนะฮะพวกเราก็จะสามารถได้รับเอกสารเอาไปอ่านเอาไปทบทวนนะครับในขณะเดียวกันพวกเราก็มาเปิดฟังย้อนหลังในคลิปวิดีโอที่อยู่ในเพจของอาจารย์โน้ตติวเตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรายละเอียดตามนี้นะฮะรายละเอียดตามนี้นะบางคนก็ถามว่าทำอะไรยังไงเนี่ยถ้าพวกเราได้ฟังคลิปของอาจารย์โน้ตในทุกเทปเนี่ยนะพวกเราจะเข้าใจเลยนะวิธีการในการสมัครเนี่ยทำอย่างไรนะพอสมัครเรียบร้อยปุ๊บก็แนบสลิป add ไลน์เข้าไปนะพวกเราก็จะได้โค้ดเข้ากลุ่มเสร็จแล้วพวกเราก็จะได้รับเอกสารย้อนหลังนะแล้วก็มาชมคลิปของเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์เนี่ยนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพวกเราสามารถที่จะเปิดดูได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ลงทะเบียนติวออนไลน์กับอาจารย์โน้ตติวเตอร์ได้นะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับเราก็ติวสืบเนื่องมานะครับณขณะนี้เราอยู่ในโหมดของวิชาการศึกษานะเรากำลังอยู่ในโหมดอยู่ใน field ของวิชาการศึกษานะครับก็จะเป็นเรื่องที่6แล้วสำหรับในวันนี้ นะว่าด้วยเรื่องของสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับถามว่าข้อสอบออกเยอะไหมมันก็ออกไม่ค่อยเยอะนะแต่ถามว่ามันจำเป็นที่เราต้องอ่านไหมมันก็จำเป็นตราบที่เรายังพอมีเวลานะครับอันนี้มันก็มีกระแสแชร์มานะวันนี้เลยนะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2563 เนี่ยว่าจะมีการเปิดสอบในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะคือลำดับมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะต้องนำเรียนก่อนนะว่าในสพฐเนี่ยเขาจะต้องมีกระบวนการในการสอบคัดรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยนะฮะซึ่งก็มีปฏิทินของการสอบรองออกมาเรียบร้อยแล้วนะว่าเขาจะมีการเปิดสอบรองเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะสอบรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยนะฮะสังกัดสพฐนะก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะในเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มมีกระบวนการในการสมัครอันนี้ก็ยังเป็นปฏิทินนะฮะทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นในเมื่อกระบวนการของรองมันมาแบบนี้ ครูผู้ช่วยสพฐเนี่ยนะฮะมันก็จะต้องใครเธอบอกไปอีกนะเขาจะไม่สอบตรงกันเขาต้องเปิดทางนะให้ทางรองก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเป็นครูผู้ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าตื่นเต้นนะเห็นรายละเอียดเนี่ยพวกเราต้องตั้งสติดีๆในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราก็ต้องทำไงฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราก็อ่านหนังสือรอเลยอ่านหนังสือแบบวนไปเลยนะฮะอ่านหนังสือแบบวนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในตราบที่ช่วงระยะเวลาที่เรายังมีเวลานี่นะ ในช่วงเวลานี้ ตราบที่เท่ายังมีเวลา ก็ให้พวกเราได้อ่านได้ทบทวนกันไปนะครับอย่าถอดใจอย่าท้อแท้อย่าเหนื่อยหน่ายอย่าเบื่อหน่ายในการอ่านเนี่ยนะครับแม้กระทั่งในวันนี้หลายคนเนี่ยนะก็จะคิดมีความเข้าใจว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักไอ้ในความเป็นจริงเนี่ยความรักเรามีให้กันทุกวันถูกไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันการอ่านหนังสือเนี่ยถ้ามันพลาดไป1วันเนี่ยมันอาจ จะคือโอกาสของเราในปีถัดไปนะฮะวันนั้นแล้วพวกเราก็ต้องตั้งมั่นดีๆนะตั้งสัจจะให้กับตัวเองนะครับนอกเหนือจากนี้อาจารย์โน้ตติวเตอร์เนี่ยนะครับก็ยังมีการติวในลักษณะของค่ายนะค่ายใหญ่คนชนเป้าปีที่6เนี่ยนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะฮะในวันที่ 1-5 รับทุกวิชาเอกเลยนะฮะใครที่อยากจะเป็นครูเนี่ย5วัน4คืนกินอยู่ด้วยกันนะครับพร้อมที่อยู่อาหารการกินเนี่ยในคอร์สเดียวนะฮะพร้อมอาหารการกินที่พักนะครับในคอร์สเดียวเลยเนี่ยนะฮะ5วัน4คืนในวันที่ 1-5 เมษายน 63 ใครพร้อมนะเตรียมความพร้อมให้ดีเลยนะครับแล้วก็ถัดไปนั้นก็จะเป็นค่ายของครูปฐมวัยอันนี้ก็จะติวในส่วนของครูปฐมวัยด้วยแล้วถัดไปก็จะเป็นค่ายเฉพาะครูวิชาเอกวิทยาศาสตร์คือติวในวิชาเอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจทั้งภาคกและภาคขอนะฮะคอนเซปต์เทคนิควิธีการเวลาไปทำข้อสอบเนี่ยแม้ในข้อที่พวกเราไม่ได้อ่านมาแต่พวกเราสามารถที่จะตอบได้เลยเนี่ยนะครับ เพราะนั้นรายละเอียดเนี่ยจะเข้มงวดมากนะเข้มข้นเข้มแข็งแล้วก็กลมกล่อมเราใช้เวลาในการติวเนี่ยดึกนะครับนะเริ่มตั้งแต่ตี 4เนี่ยนะครับก็ยาวไปเนี่ยขั้นต่ำก็5 ทุ่มนะวันไหนที่มีการสอบท่องปากเปล่าเนี่ยนะก็บางทีก็ตี 1ตี 2อ่ะในขณะเดียวกันก็ต้องรับผิดชอบตื่นตี 4ให้ได้ด้วยนะวันนั้นมาแบบจ๊อกล็อกแจ๊กแลกเนี่ยไม่ต้องมานะคนที่มีความฝันอยู่เต็มตัวเนี่ยค่อยมาเนี่ยนะครับโอเคนะฮะแล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะมีค่ายนะ2วัน2วันนะครับแต่ว่าไม่ได้ติวตอนกลางคืนนะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์ในแต่ละจังหวัดเดี๋ยวพวกเราค่อยดู โปสเตอร์โปรโมทของอาจารย์โน้ตอีกครั้งหนึ่งหน้าเพจใครที่เข้ามาในเพจของอาจารย์โน้ตติวเตอร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วพวกเราก็จะได้รับสารสนเทศในลักษณะแบบนี้นะเอาล่ะเนื้อหาในวันนี้นะเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงวิชาการศึกษานะเราจะมาพูดถึงวิชาการศึกษานะครับในเรื่องที่6นะฮะสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ เอ็นี้เราไปดูนิยามก่อนนะเราไปดูนิยามก่อนนะครับ นะความหมาย นะของสื่อการสอนเนี่ยก็หมายถึงวัสดุอุปกรณ์และก็วิธีการนะครับ3อย่างนะ ถ้าก็ถามเนี่ยตอบไปได้นะครับความหมายของสื่อการสอนของสื่อนวัตกรรมเนี่ยนะครับ instruction media เนี่ยมันมีอยู่3ตัว3ส่วนนะพวกเราต้องจำนะครับประเภทของสื่อการสอนเนี่ยนะ1วัสดุ2อุปกรณ์และก็3วิธีการนะฮะวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แล้วก็เทคนิคเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจำให้ดีนะถ้าออกข้อสอบภาษาไทยก็ตอบให้ได้ด้วย นะเขาบอกว่ามันเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดทั้งทัศนคติแล้วก็ประสบการณ์ไปยังผู้เรียนนะครับโดยผู้สอนนี่แหละคุณสมบัติของสื่อนะมันจะมีอยู่3ประเภท1ต้องเป็นไงครับ ต้องเป็นไงถาวรคงทน นะสองต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์แล้วก็3คืออะไรครับต้องมีการแจกแจงออกไป อันนั้นนี่ก็คือรายละเอียดนะครับนี่ก็คือรายละเอียดนะฮะประเภทของสื่อการสอนเคยออกข้อสอบมาแล้วนะใครจะไปสอบพนักงานราชการตอนเนี้ยพนักงานราชการเนี่ยมีเปิดสอบหลายที่มากนะฮะโดยเฉพาะในโคราชเนี่ยก็จะสอบในวันที่22เนี่ยเดี๋ยวจะมีการติวเนื้อหารายละเอียดของพนักงานราชการให้ท่านด้วยนะครับและในขณะเดียวกันตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีการเปิดรับสมัครของบุรีรัมย์เขต1มั้ง15อัตราไปดูเนี่ยฮะว่าพนักงานราชการเนี่ยมีตำแหน่งวิชาเอกอะไรบ้างเนี่ยพวกเราก็ไปดูรายละเอียดดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โน้ตเนี่ยจะมาติวในส่วนของพรบพนักงานราชการให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาไม่สอบวิชาการศึกษามั้ง นะสอบเฉพาะวิชาความสามารถทั่วไปนี่เป็นตัวบทกฎหมายแล้วก็วิชาเอกนะฮะวันนั้นก็พวกเราก็เตรียมความพร้อมให้ดีกันแล้วกันนะครับประเภทของสื่อการสอนมี3ประเภทนะฮะก็จะมีวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการวัสดุก็คือซอฟต์แวร์ไอตัวเบาๆเนี่ยนะอุปกรณ์ก็คือฮาร์ดแวร์เทคนิคก็คือเทคนิคนะฮะไอวิธีการเนี่ยนะ ซอฟต์แวร์ก็พวกสไลด์แผ่นใสเอกสารตำราเอกสารต่างๆนานาเนี่ยนะครับพวกสื่อสิ่งพิมพ์อันนั้นก็เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ในขณะเดียวกันไอตัวที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยไอพวกนี้ก็จะเป็นหุ่นจำลองของจริงเครื่องเทปเสียงวีดิทัศน์อะไรพวกนี้นะครับแล้วสุดท้ายเทคนิควิธีการอันนี้พวกเราติวไปแล้วตั้งแต่ในเรื่องที่2นะฮะไม่ว่าจะเป็น demonstration การสาธิตการอภิปรายการฝึกปฏิบัติการฝึกงานแล้วแต่ว่าพวกเราจะใช้เทคนิควิธีการไหนนะจำให้ดีนะฮะทีนี้การจำแนกสื่อการสอนตามประสบการณ์เนี่ยต้องไปนึกถึงเอ็ดการ์เดลเลย บิดาแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมการศึกษาเนี่ยนะฮะเอ็ดการ์เดลเนี่ยนะก็เป็นผู้เสนอกรวยประสบการณ์ตรงที่เป็นรูปธรรมเรียงจากง่ายไปสู่ยากก็พูดง่ายๆว่าเรียงจากรูปธรรมไปสู่นามธรรมเนี่ยนะครับมีทั้งหมด10ขั้นเนี่ย เรียกว่ากรวยประสบการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ประสบการณ์ตรงเนี่ยมันเป็นรูปธรรมมากที่สุดเลยการ play การเล่นนะครับแล้วก็ถัดขึ้นไปก็จะเป็นประสบการณ์ รอง นะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ของตัวอย่างนะประสบการณ์นาฏการสูงสุดก็คือวจนะสัญลักษณ์นะครับก็เป็นคำพูดคำอธิบายหนังสือแล้วก็เป็นเอกสารนะอันนี้ก็คือลักษณะของกรวยประสบการณ์เริ่มต้นจากง่ายไปสู่ยากนะครับจากรูปธรรมไปสู่นามธรรมจำให้ดีนะครับของเอ็ดการ์เดลนะทีนี้ ทฤษฎีสีหลักการในการใช้สีตัวอักษรและก็ภาพในการสร้างสื่อการสอนเนี่ยก็บอกว่าแม่สีเนี่ยมีทั้งหมด3สีใช่ไหมฮะแดงเหลืองน้ำเงินใช่ไหมฮะแดงเหลืองน้ำเงินจำให้ดีนะครับแต่ถ้าสีวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นแดงเขียวม่วงนะฮะแดงเขียวม่วงนะฮะสีจิตวิทยาจะมีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียว นะฮะมีทั้งหมด4สีความหมายของสีเคยมีออกข้อสอบเหมือนกันเคยมีออกข้อสอบเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าชะล่าใจอย่างสีแดงเนี่ยเป็นพละกำลังเป็นความโกรธเป็นกิเลสเนี่ยเป็นความเข้มแข็งอันนี้ก็เรียกว่าสีแดงสีชมพูเนี่ยเป็นความอบอุ่นมีพลังสมดุลสีส้มก็จะเป็นพวกโรแมนติกความรักสีน้ำตาลจะเป็นเทศกาลพิเศษเป็นพื้นดินนะสีทองก็จะเป็นความร่ำรวยเป็นชัยชนะสีเหลืองก็คือพระอาทิตย์นะความทรงจำสีเขียวก็คือแผ่นดินแม่การแพทย์การเกษตรสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยเป็นการติดต่อสื่อสารนะครับสีม่วงเนี่ยเป็น ดวงตาที่3เขาว่างั้นนะฮะสีขาวก็จะเป็นความบริสุทธิ์สีเทาก็จะเป็นความปลอดภัยความเชื่อถือได้แล้วในขณะเดียวกันสีดำนี่ก็คือความตายการปกป้องการมีอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารหลายคนเนี่ยก็จะขับรถสีดำเนี่ยนะครับอันนั้นก็คือการมีอำนาจเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าผู้บริหารในความตายนะไม่ใช่นะฮะมันสื่อความหมายได้หลายอย่างนะพวกเราก็ต้องดูรายละเอียดด้วยทีนี้หลักในการประดิษฐ์ตัวอักษรเนี่ยถ้าเราเห็นไอ้หัวกลมๆเนี่ยไอ้นี้เป็นงานที่เป็นทางการเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นหัวตัดเนี่ยเป็นงานป้ายงานนิเทศไอ้ตัวที่ไม่มีหัวเลยก็จะเป็นการออกแบบปกหนังสือนะครับแบบคัดลายมือเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นแน่ๆฮะปพ.2 ใช่ไหม ในเกียรติบัตรในประกาศนียบัตรนะฮะในการ์ดงานพิธีต่างๆของไทยเนี่ยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าแบบคัดลายมือในขณะเดียวกันตัวประดิษฐ์อันนี้เป็นการโฆษณานะเป็นเฉพาะทางไป สรุปสื่อนะถ้าเป็นสื่อประเภทตั้งเห็นไหมตั้งแสดงเนี่ยก็จะมีกระดานชอล์กกระดานชอล์กเนี่ยต้องห่างจากผู้เรียนเป็นไงครับอย่างน้อย3เมตรเวลาลบเนี่ยเขาจะลบจากบนลงล่างนะฮะไม่ปัดซ้ายปัดขวาปัดซ้ายปัดขวาไม่ใช่นะครับลบจากบนลงล่างนะแล้วก็ต้องอยู่ห่างจากผู้เรียนอยู่ในระดับสายตาที่ทำมุมเงย60องศา นะฮะอันที่2ก็คือป้ายนิเทศต้องมีขนาดที่พอเหมาะพอควร2x3 หรือ 2x4 ก็ว่ากันไปนะครับป้ายสำลีมีขนาด61 x 22 เซนกระเป๋าผนังอันนี้ก็จะใส่บัตรคำใช่ไหมครับอันนี้เป็นสื่อประเภทตั้งแสดงเวลาข้อสอบออกเขาออกแบบไหนอ่ะเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่สื่อประเภทตั้งแสดงเพราะฉะนั้นพวกเราต้องจำให้ไว้ให้ดีว่ามันมีกระดานชอล์กมีป้ายนิเทศมีป้ายสำลีแล้วก็มีเป๋าผนัง นะฮะประเภทกราฟิกแน่นอนในนี้ก็จะเป็นพวกแผนภูมิต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสถิติแผนภูมิภาพแผนภูมิ อะไรต่างๆกันานาเนี่ยรวมไปถึงโฆษณาด้วยนะครับอันนี้ก็บอกกับเด็กเนาะนะเด็กเขาก็ชอบไม่เฉพาะเด็กอะพวกเราก็ชอบด้วยนะครับเวลาที่มีการนำเสนอเป็นข้อมูลนะที่เป็นเชิง รูปภาพที่เป็นกราฟเนี่ยนะครับประเภทกิจกรรมก็จะมีนาฏการเป็นการแสดงต่างๆบทบาทสมมุติก็เป็นการจำลองสถานการณ์ที่กำหนดให้กับผู้เรียนเนี่ยนะครับการแสดงหุ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ่นละครหุ่นมือการสาธิตอันนี้เป็นการสอนอธิบายประกอบการใช้เครื่องมือนะครับอ่านออกมาประเภทเครื่องฉายนะก็จะมีเครื่องฉายแบบวัสดุทึบอันนี้ก็สำหรับให้ภาพที่มีขนาดใหญ่ film strip ก็ต้องเป็นม้วนมีขนาด35ฟุตยาว3ฟุตนะครับแล้วก็เครื่องฉายฟิล์มสไลด์อันนี้ขนาด2x2 นะแล้วก็มีกำลังในความส่องสว่าง 150-500 วัตต์เครื่องฉายข้ามศีรษะเนี่ย นะฮะอันนี้ก็ โปรเจคเตอร์ อันนี้ก็เป็นเครื่องฉายนะฮะแนวความคิดพื้นฐานทางการศึกษาที่ทำให้เกิดนวัตกรรมเนี่ยมีอยู่4ประการหนึ่งเลยไปคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะฮะ individual difference นะฮะ อะไรบ้างฮะถ้าก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่นะฮะความแตกต่างระหว่างบุคคลในการใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยพวกเราต้องมาดูดีๆนะครับหนึ่งเลย CAI คอมพิวเตอร์ช่วยสอนเห็นไหมครับอันนี้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล นะฮะความแตกต่างระหว่างบุคคลนะฮะแบบเรียนสำเร็จรูปนะโปรแกรม textbook เครื่องสอนการสอนเป็นคณะแล้วก็การเรียนแบบไม่แบ่งชั้นอันนี้จะคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะฮะแต่ถ้าไปคำนึงถึงความพร้อมนะ readiness ก็จะมีศูนย์การเรียนนะจัดไว้เป็นศูนย์แล้วก็จะมีศูนย์สำรองถูกไหมเวลาที่เด็กมันเรียนครบทุกศูนย์แล้วเนี่ยเขาก็จะไปเรียนในส่วนของศูนย์สำรองของพวกเรานะครับการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนแล้วก็การสอนเป็นคณะอันนี้ก็คือความพร้อมการใช้เวลาเพื่อการศึกษานะเป็นการจัดตารางแบบ elastic ฮะยืดหยุ่นนะเป็นมหาวิทยาลัยเปิดเป็นการเรียนแบบบทเรียนสำเร็จรูปหรือแม้กระทั่งการเรียนทางไปรษณีย์ นะฮะอันนี้ก็ใช้เวลาเพื่อการศึกษารวมไปถึงการติวออนไลน์กับอาจารย์โน้ตในลักษณะแบบนี้ก็เป็นการใช้เวลาเพื่อการศึกษานะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของตัวเองอย่างดีเลยนะ ประสิทธิภาพในการเรียนแล้วก็การขยายตัวทางวิชาการรวมไปถึงบริบทของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ย ก็จะมีมหาวิทยาลัยเปิดด้วยมีการเรียนทางวิทยุโทรทัศน์นะทางไปรษณีย์แบบสำเร็จรูปแล้วก็ชุดการเรียนนะเพราะนั้นเราก็เข้าแก๊ปทั้งข้อ3และก็ข้อ4เลยนะฮะอันนี้ก็คืออะไรครับอันนี้ก็คือแนวคิดพื้นฐานทางการศึกษานะฮะทำให้เกิดนวัตกรรมอยู่4ประการโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลคำนึงถึงความพร้อมการใช้เวลาเพื่อการศึกษานะแล้วก็ประสิทธิภาพในการเรียนเห็นไหมต้องจำให้ดีนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแนวข้อสอบ ในชุดนี้อาจารย์โน้ตจะให้เฉลยกับผู้คนที่ลงทะเบียนไว้แล้ว นะใครที่ลงทะเบียนพวกเราก็จะได้ลักษณะข้อสอบแบบนี้นะไปฝึกทำไปทบทวนกันนะฮะเวลาที่พวกเราปิ้นพวกเราก็ปิ้นขาวดำก็ได้แล้วก็ค่อยมาดูเฉลยตัวแดงๆแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะลงทะเบียนติวออนไลน์กับอาจารย์โน้ตเนี่ยนะฮะรับเอกสารทั้งภาคกและก็ภาคขอไม่รวมวิชาเอกนะครับนะฮะในกลุ่มไลน์ของพวกเราในขณะเดียวกันพวกเราก็สามารถจะไปชมคลิปย้อนหลังได้ในคลิปวิดีโอในเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะครับโดยใช้เอกสารไปประกอบการเรียนรู้วันนั้นพวกเราจะอยู่บ้านเหนือบ้านใต้เนี่ยติวแบบนี้พวกเราจะสามารถได้เข้าถึงนะสารสนเทศนะที่มาเติมเต็มให้กันในแต่ละครั้งแต่ละครานะครับวันนั้นให้พวกเราเป็นศิลาใหญ่ ที่ไม่หวั่นไหวด้วยแรงลมนะครับคือพยายามที่จะอ่านให้ทบทวนนะแล้วก็อย่าไปตื่นตระหนกตกใจอย่าไปตื่นเต้นอะไรให้มากมายนะถ้าวันนี้พวกเรามีความรู้ที่ดีพร้อมไปที่ไหนพวกเราก็สอบได้ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อแท้มันอาจจะมีปัญหามีวิกฤตเข้ามาลุมเรานะฮะทั้งปัญหาทางบ้านปัญหาครอบครัวนะวันนี้หลายคนก็อาจจะปัญหาอกหักก็ได้ นะฮะมีปัญหาหลากหลายแต่อย่าให้มันมามีอิทธิพลเหนือการ อ่านเพื่อความสำเร็จของเราในวันข้างหน้านะครับขอให้พวกเราได้สู้นะมีสติมากๆนะถ้าพวกเรามีแบบนี้มากๆแล้วเนี่ยพวกเราทำได้แน่นอนนะครับใครจะลงทะเบียนก็อย่าลืมนะฮะเนี่ยรายละเอียดขึ้นอยู่ณขณะนี้แนบสลิป add ไลน์ลงทะเบียนแค่300นะทั้งภาคกและก็ภาคขอนะครับไปออนไลน์ติวได้ทุกเวลาทุกที่กับอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะครับแล้วใครจะมาเข้าคอร์สใหญ่คนชนเป้านะค่ายคุณภาพ5 วัน 4 คืนอัดเนื้อหาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับให้เตรียมความพร้อมให้ดีเลยมาเจอกับอาจารย์โน้ตได้ในที่จังหวัดชัยภูมิที่เดียวในลักษณะค่ายนี้นะแต่ถ้าเป็นหลักสูตร2 วันก็ไปเจอได้แถวสารคามสกลนครนครราชสีมาพิษณุโลก นะฮะแล้วก็รวมไปถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็จะลงไปที่นี่ฮะภาคใต้ นะฮะเดี๋ยวได้ไปเจอกับอาจารย์โน้ตนะครับ นะฮะเดี๋ยวค่อยไปเจอกับอาจารย์โน้ตฟังไม่ค่อยทันฟังไม่ค่อยทัน จะให้ทำยังไงครับนะฮะมาไม่ทันหรือฟังผมไม่ทันไม่แน่ใจนะมันแล้วแต่เทคนิควิธีการของพวกเราก็แล้วกันนะครับโอเคนะสำหรับในค่ำคืนนี้อาจารย์โน้ตก็คงจะยุติไว้เท่านี้ให้พวกเราไปอ่านหนังสือกันต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ